อย่าลืมกด Subscribe ช่อง AboutRider
ในจักรวาลไรเดอร์ที่กว้างใหญ่ แน่นอนว่าใหญ่มากๆ ตลอดระยะเวลา 50 ปี มีมาสค์ไรเดอร์ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาบนจอแล้วรวมๆ 270 กว่าคนเห็นจะเป็นได้ หรือจริงๆ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำมาสค์ไรเดอร์หรือคาเมนไรเดอร์ความหมายของมันตรงตัวมากๆครับ ผู้ขับขี่ที่สวมหน้ากาก ถ้าพูดถึงผู้ขับขี่ยานพาหนะนั้นก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์แต่บ่อยครั้งที่ยานพาหนะของมาสค์ไรเดอร์ก็มักไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เสมอไป เป็นได้ทั้งรถยนต์ รถไฟ หรือเครื่องร่อนที่ทำให้มาสค์ไรเดอร์สามารถบินได้ ย้อนไปในยุคโชวะมาสค์ไรเดอร์ส่วนใหญ่หรือมาสค์ไรเดอร์ทุกคนก็ล้วนมีพาหนะเป็นของตัวเอง แต่พอข้ามมาในยุคเฮเซใช่ว่ามาสค์ไรเดอร์ทุกคนจะมีพาหนะเป็นของตัวเอง บางคนก็มีพาหนะ แต่ก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ชัดเจนสุดๆกว่าในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เดนโอที่มอเตอร์ไซค์อาจจะไม่ใช่ยานพาหนะหลักแต่กลับเป็นรถไฟหนักไปกว่านั้นในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไดตัวละครหลักอย่างมาสค์ไรเดอร์ไดกลับไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ยานพาหนะหลักกลับเป็นรถยนต์ถามว่าแปลกไหมสำหรับยานพาหนะของมาสค์ไรเดอร์ที่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่กลับกลายเป็นรถยนต์เรื่องอย่างนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วในยุคโชวะมาสค์ไรเดอร์แบล็กอาร์เอกับยานพาหนะที่เป็นรถยนต์ถือว่าแหกขนบธรรมเนียมสุดๆณเวลานั้นถ้าเป็นในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติคลิปนี้เราลองมาไล่ดูกันดีกว่าว่าในจักรวาลไรเดอร์มียานพาหนะแปลกๆอะไรกันบ้างนอกเสียจากมอเตอร์ไซค์รถไฟรถยนต์แล้วก็เครื่องร่อนหรือยานบินอะไรก็ตามที่ทำให้มาสค์ไรเดอร์สามารถบินได้กับหัวข้อคลิปนี้คลังพาหนะสุดแปลกในโลกไรเดอร์
คลิปนี้เราขอตัดรถยนต์รถไฟและก็เครื่องร่อนหรือยานบินรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ที่อัปเกรดตัวเองได้แล้วก็เครื่องย้อนเวลาพวก time machine ต่างๆออกไปก่อน
ลำดับที่ 1 G-Trailer มาสค์ไรเดอร์ GT ต้องบอกว่านี่คือมาสค์ไรเดอร์สวมเกราะตัวจริงไม่มีท่าแปลงร่างไม่มีฉากแปลงร่างจากเข็มขัดใดๆทั้งสิ้นมีเพียงการสวมเกราะใส่ชุดและออกไปต่อสู้แน่นอนว่ามีเหตุร้ายเหตุด่วนก่อกวนประชาชนเมื่อไหร่รถบรรทุกคู่ใจก็พร้อมจะออกปฏิบัติการ G-Trailer รถบรรทุก 10 ล้อที่หอบเอาทั้งชุดทั้งมอเตอร์ไซค์คู่ใจอย่างกาเชสเซอร์ไปด้วยเสมอแถมภายในรถบรรทุกอย่าง G-Trailer ก็เป็นเหมือนห้องควบคุมที่คอยช่วย Masked Rider GT ไปจนถึง Masked Rider GTX ช่วยในการต่อสู้อีกด้วยรถต้นแบบของ G-Trailer นั้นมาจาก Mercedes-Benz Actor 2535 สำหรับ G-Trailer รุ่นเก่านะครับและ Mercedes-Benz Actor 2540 ใน G-Trailer New Type G-Trailer นั้นออกปฏิบัติการครั้งแรกในตอนที่ 1 ของซีรีส์ Masked Rider Akito ลำดับที่ 2 Hard Boiler อีกหนึ่งรูปแบบของ Hard Boiler ยานพาหนะคู่ใจของ Masked Rider Double ทันทีที่ Masked Rider Double ใช้ร่าง Luna Trigger พาหนะคู่ใจอย่าง Hard Boiler ก็พร้อมจะแปลงกายเปลี่ยนรูปลักษณ์และทะยานลงน้ำโดยโหมดนี้มีชื่อว่า Special สามารถแล่นบนน้ำได้ และสามารถใช้ใต้น้ำได้ แล้วยังมีความสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้อีกด้วย เราจะเห็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลใช้ Heart Special ครั้งแรกในตอนที่ 6 ของซีรีส์ต้นแบบก็มาจากเจ็ตสกีนั่นเองครับ และใน Kamen Rider X Kamen Rider Double and Decade Movie War 2010 Masked Rider Double ยังเคยเป็นควานช้างมาแล้วอีกด้วย เมื่อ Heart Tubular เครื่องร่อนของ Double รวมเข้ากับหุ่นยนต์ช้างของฝั่งศัตรูเลยออกมาเป็นแบบนี้นี่แหละครับ ลำดับที่ 3 อความิไรเดอร์มาสค์ไรเดอร์อความาสค์ไรเดอร์จากอนาคต machine ของเขาไม่เหมือนกับไรเดอร์ในอดีตมอเตอร์ไซค์คือพาหนะหลักที่ไรเดอร์ส่วนใหญ่ใช้กัน แต่สำหรับมาสค์ไรเดอร์กว่านั้นไม่ใช่เลย พาหนะสุดแปลกของเขานั้นก็คือเจ็ตสกีที่เรียกว่าอความิไรเดอร์เทคโนโลยีจากโลกอนาคต ปรากฏออกมาใน Kamen Rider X Kamen Rider Fourze and Oz Movie War Mega Max ของการโชว์ท่าลีลาผาดโผนกระโจนต่อสู้อยู่กลางอากาศ ฝีมือการขับอความิไรเดอร์ของมาสค์ไรเดอร์กว่าช่างร้ายกาจซะเหลือเกิน ต้นแบบก็มาจากเจ็ตสกีอความิไรเดอร์สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ลำดับที่ 4 ทิวลิปฮอปเปอร์ยานพาหนะหุ้มเกราะทิวลิปฮอปเปอร์ลักษณะคล้ายกับจิงโจ้เพราะมันกระโดดไปกระโดดมาเวลาที่ต่อสู้ มันสามารถต่อสู้ในระยะประชิดโดยอาศัยขาอันทรงพลังทั้งสองข้าง ไม่เพียงแต่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วผ่านการกระโดด แต่ยังมีเตะที่ทรงพลังอีกด้วย ปรากฏออกมาครั้งแรกในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไกมุตอนที่ 19 ใช้งานโดยการเปิดใช้ทิวลิปฮอปเปอร์ล็อกซีควบคุมการใช้งานโดยคุโรคาเกะทูเปอร์และในภายหลังก็ยังมีมาสค์ไรเดอร์ได้ใช้งานด้วยเช่นกันนั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์ไกมุทิวลิปฮอปเปอร์สามารถต่อสู้ได้โดยไม่ต้องมีผู้ควบคุม จะเห็นได้จากตอนที่ 39 ความสามารถของทิวลิปฮอปเปอร์ที่ปรากฏออกมาในซีรีส์นั้นก็จะมีการแฝงตัวแปลงกายเป็นดอกทิวลิป สามารถเปิด crack ได้ ทำท่าประสานร่วมกันต่อสู้ได้ และยังมีโหมดค้นหาศัตรูได้อีกด้วย ลำดับที่ 5 อีกัวน่าโกสติกเกอร์ อีกัวน่าโกสติกเกอร์กำลังเสริมของมาสค์ไรเดอร์โกสที่ปรากฏออกมาในตอนที่ 2 ของซีรีส์มาสค์ไรเดอร์โกสเองโฉมหน้าที่แท้จริงของเจ้าอีกัวน่าโกสติกเกอร์ก็คือเรือรบที่สามารถเหาะได้กัปตันโกสเมื่อรวมเข้ากับยานพาหนะคู่ใจของมาสค์ไรเดอร์โกสอย่างแมชชีนโกสติกเกอร์ก็จะกลายร่างเป็นอีกัวน่ายักษ์ที่พร้อมจะต่อสู้ body หรือผิวของอีกัวน่าโกสติกเกอร์นั้นจะมีสีเขียวสำหรับของมาสค์ไรเดอร์โกสที่ใช้อยู่ แต่จะมีอีกัวน่าโกสติกเกอร์ Blue Version ที่ body เองจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งปรากฏออกมาใน Kamen Rider Ghost The 100 Icon and Ghost Faithful Moment ซึ่งเป็นพาหนะให้กับ Masked Rider Dark Necrom Red Blue แล้วก็ Yellow ความยาวของ Iguana Ghost Sticker จะอยู่ที่ 5.5 เมตร ไซส์มหึมาแบบนี้มาพร้อมกับน้ำหนัก 405 กิโลกรัม สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลำดับที่ 6 Sport Gamer ยานพาหนะที่ไม่มีแม้แต่เครื่องยนต์ Sport Gamer รอบนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่กลับเป็นจักรยานสุดเท่ที่กลายมาเป็นพาหนะสุดเฟี้ยวให้กับมาสค์ไรเดอร์เกนมุจักรยานสีเขียวสลับชมพูที่ถูกเรียกออกมาใช้ด้วยการเสียบชากริกิสปอร์ตกาชัดลงไปในคิเมวะสะ slot holder ปรากฏออกมาในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์โกสตอนที่ 49 ออกมาแบบเท่ๆ แล้วก็จากไปแบบงงๆ Sport Gamer นอกจากจะเป็นจักรยานที่เรียกมาใช้โดยชากริกิสปอร์ตกาชัดตัวกาชัดเองก็สามารถทำให้มาสค์ไรเดอร์ level up ได้ด้วยเช่นกัน เมื่อใช้ชากริกิสปอร์ตกาชัดในการแปลงร่างก็จะกลายเป็น Sport Action Gamer Level 3 ผู้ที่ใช้มันครั้งแรกก็คือมาสค์ไรเดอร์เกนมูปรากฏออกมาในตอนที่ 4 ของซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เอ็กเซและมาสค์ไรเดอร์เอ็กเซก็ได้ใช้มันอีกด้วยในตอนที่ 12 ของซีรีส์ลำดับที่ 7 มาสค์ไรเดอร์ไวท์แจ็คเกิลจีโนม จักรยานสายสปอร์ตที่ถูกใช้ในซีรีส์ Masked Rider Ex-Aid ก็มีมาแล้ว นี่คืออีกหนึ่งพาหนะสายสปอร์ตเช่นกัน แต่ก็แค่รูปลักษณ์แท้ที่จริงแล้วเป็นร่างหนึ่งของ Masked Rider White ร่างฟอร์มนั้นก็คือ Jackal Genome ที่แปลงร่างโดยการใช้ Jackal White Stamp ร่วมกับ Revice Driver หน้าตาของ Masked Rider Revice ก็จะออกมาแบบนี้ ส่วน Masked Rider White กลับออกมาเป็นสเก็ตบอร์ดรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้ ปรากฏออกมาในซีรีส์ Masked Rider Revice ตอนที่ 7 พร้อมกับการโชว์ท่าผาดโผนสุดเท่ แล้วจัดการชีต้าเดดแมนไปอย่างง่ายดาย นอกจากพาหนะสุดแปลกของ Masked Rider อย่างสเก็ตบอร์ด ถึงแม้จะเป็นร่างฟอร์มของ Masked Rider เอง ในซีรีส์ Masked Rider Revice ก็ยังมีการใช้จักรยานเป็นพาหนะปรากฏออกมาในตอนที่ 2 ของซีรีส์ที่อิการาชิอิกิวางเร็กไวท์สแตมลงไปบนตะกร้าหน้าจักรยานทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มอเตอร์ไซค์ที่ว่าเร็วนั้นเหรอ ก็เอาจักรยานคันนี้ไม่อยู่ และนี่คือพาหนะสุดแปลกในจักรวาลของมาสค์ไรเดอร์ที่ถูกใช้งานตั้งแต่รถบรรทุกเจ็ตสกี อีกัวน่า ช้าง จักรยาน แล้วก็สเก็ตบอร์ด นอกเหนือจากรถยนต์ รถไฟ หรือแม้แต่เครื่องร่อนที่ทำให้มาสค์ไรเดอร์สามารถบินได้ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้ากัน ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นี่คือพาหนะที่มาสค์ไรเดอร์ใช้นอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ถามว่าแปลกมากไหมไม่ได้แปลกอะไรมากครับแต่สำหรับมาสค์ไรเดอร์เองขึ้นชื่อว่าผู้ขับขี่ที่สวมหน้ากากตามขนบธรรมเนียมคอนเซปต์เดิมๆที่มีมาตั้งแต่แรกแน่นอนว่ามาสค์ไรเดอร์ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ฉากที่มาสค์ไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ถือว่าเป็นหนึ่งในฉากที่หาดูยากมากครับสำหรับมาสค์ไรเดอร์ยุคใหม่เพราะกฎหมายการถ่ายทำที่เข้มงวดจึงทำให้ฉากการขับขี่มอเตอร์ไซค์ถูกลดทอนออกไป ทีมงานต้องพยายามอย่างมากในการที่หาฉากที่จะใส่การขี่มอเตอร์ไซค์ของมาสค์ไรเดอร์ลงไปหนึ่งในวิธีแก้ปัญหา จึงกำเนิดเกิดพาหนะแปลกๆนอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาสำหรับคลิปนี้คงต้องแต่จบแค่เพียงเท่านี้ยังไงคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆยานพาหนะสุดแปลกเพื่อนๆยกให้เป็นคันไหนแบบไหนยังไงลองคอมเมนต์คุยกันดูครับยังไงขอฝากคลิปนี้ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ